สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะวันนี้พร้อมลุยงานค่ะ ไก่ทอด เตรียมเสิร์ฟออกบุฟเฟ่นะคะข้าวหม้อใหญ่หุงข้างในค่ะ นี่นะคะ เราหุงหม้อข้าวหม้อใหญ่ข้างในหนึ่งหม้อแล้วก็ข้างนอกหม้อเล็กเหมือนทุกๆ ครั้งหนึ่งหม้อนะคะ ครัวน้อยๆ หอยสังพร้อมลุยค่ะ ไปค่ะพี่น้องคะไปลุยงานกัน แล้วก็มาต่อด้วยขายบุฟเฟ่กันนะคะ บรรยากาศข้างในของเรานะคะ มาเบิ่งกันค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้สาวอุดรได้หยังแน่เนาะค่ะเนาะเสิร์ฟบริการวันนี้นะคะ อาหารของเฮาใกล้สิเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องคะเป็นจังไดพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักบ่อาหารของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวตามติดมาด้วยนางเอกนางเอก บรรยากาศน่านั่งน่านั่งของเฮาพี่น้อง เชิญชวนทุกทุกคนมากินอาหารบุฟเฟ่อาหารไทยตักได้ไม่อั้นกับสาวอุดรได้ตลอดเวลาเด้อค่ะเด้อมาค่ะมายินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ
Nämen, sakta pengarna går med.
ลูกค้ามาแล้วนะคะ ลูกค้ามาก่อนกะขายที่พี่น้องอีก5 นาทีร้านสิเปิดค่ะ สาวอุดรกับบ่ได้ว่าร้านยังไม่เปิดก็ไม่ขายบอนะคะ เพราะว่าอาหารของเฮาแล้วแล้วค่ะบ่ได้เกี่ยวกับว่าฮอดเวลาหรือบ่ฮอดเวลาเด้อค่ะเด้อ
Nej, och sen är det ju så här, jag har ju kompisar som
นี่ ไม่ได้เกี่ยวว่าจะถึงเวลาหรือไม่ถึงเวลานะคะ เพราะว่าอาหารของเฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแอนก็ขายเลยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอีก5 นาทีค่ะร้านสิเปิดเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะ มาชิมมากินมาลองได้นะคะบุฟเฟ่อาหารไทยของเฮา
På den resan totalt.
ตักได้ไม่อั้นนะคะ อยากกินเท่าไหร่ ลุยเลยค่ะ
Okej. Så det är till sommaren eller?
Ja.
Så tänkte jag, då behöver vi fyra veckor.
อยากกินเยอะอยากกินน้อยอยากกินเมนูไหน จัดเองเลยนะคะครัวหน่อยๆหอยสังของเฮา ให้บริการหมดค่ะในช่วงบุฟเฟ่หลายๆคนอาจจะงงว่า ในช่วงบุฟเฟ่แบบนี้ ตามสั่งคุณขายไหมสาวอุดรขายหมดนะคะตามสั่งก็ขายค่ะถ้าลูกค้าบ่อยากกินบุฟเฟ่เนาะค่ะเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็กินบุฟเฟ่ค่ะ ไวสะดวกนะคะ
Vad vill du ha för dricka?
ฮะ Så. Släppa. Så. Så, varsågod. Tack, tack. Tack, tack. Hejdå. Hej, hej. Har du beställt?
Nej. Jag tar en dessert.
Ett eller ta med?
Jag tar.
Så. Jag kan ta den.
Tack så mycket.
Mm. 32. Så det blir 278.
Yes.
Tack, tack, ha det så bra. Hej då. Så, det var den.
Mycket.
Tack, tack, ha det så bra. Hej då.
Jag kör lite Roger också.
อาหารของสาวอุดรนะสาวอุดรบ่ได้เติมไว้เทื่อละหลายเด้พี่น้อง สาวอุดรทำแค่ทีละนิด แล้วก็เติมไปเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นก็สิได้กินใหม่ แล้วก็สวยงามตลอดนะคะ หมดเติม หมดเติมจั่งซี้แหมค่ะ Hej, hej. Det kommer mer sen.